สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ วันนี้นะครับตู้กาชาซ้อนนะครับมาแล้วนะครับก็เกมแจกตั๋วกาชามาอีก2ใบนะแล้วก็แจกมาเรื่อยๆนะครับ เดือนนี้นะครับก็เอาตรงๆรีวิวไปหมดแล้วครับ Ranger เนี่ยถ้าสมมุติจะเน้น PVP จริงๆเลยนะครับผมก็ให้ตัวเดียวนะครับก็คือเทนกา บน top ตำนานก็มีบางคนนำมาเล่นบ้างครับเกมนั่นเองเกมตั้งรับนะครับก็อย่างที่บอกนะเอาจริงๆคนเล่นมานานรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Ranger เนี่ยมันไม่ได้โหดไปทุกรอบหรอกแต่ว่ามันก็จะมีความโหดมาตรฐานของมันครับเรียกได้ว่าเทนกาก็เป็นตัวที่ damage หนักนะครับ damage ลึกนะครับนอกนั้น combo ก็ไม่ได้มีอะไรตัวแบบนี้มันก็อาจจะติดทีมยากแต่ว่าพอมี damage ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันก็ใช้ประโยชน์ได้นะ PVP ก็เอามาเป็น damage ชนะธาตุครับหรือไม่ก็เอาไปตี raid boss นะครับหรือว่าไปตีหอคอยบางคนขาดตัว damage น้ำผมบอกไปแล้วครับว่ามันก็ช่วยได้ดีนะครับแต่ภาพรวมก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติ PVP combo มันตึงมากจริงก็ ไม่ต้องเปิดก็ได้ในกรณีที่แบบไม่ได้ชอบเป็นพิเศษครับส่วนเคียวกะผมจะเน้นเอาไปเล่นหอคอยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีหอคอยโหดๆเข้ามาครับบอสที่เป็นธาตุไม้ครับหรือว่าบอสที่เป็นธาตุไฟเนี่ยมันก็จะใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับหรือใช้เจสสิก้าบัตเต็ตก็ได้ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าเจสสิก้าบัตเต็ตมันก็ใช้ได้แต่อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติเราชนะธาตุบอสมันจะยิ่งใช้ดีขึ้นไปอีกซึ่งก็เล่นให้ดูไปแล้วครับแต่ว่า PVP เนี่ยคือ buff ตอนนี้ที่เป็น buff ทางการผมว่าอาจจะไม่ได้ buff แล้วล่ะเพราะว่ามันเลยกลางเดือนไปแล้วครับก็จะเป็นพวก buff เบื้องหลังซึ่งก็เห็นนะว่าเหมือนจะมี buff ขึ้นมาอีกแต่มันก็เป็น buff หลังบ้านนะที่ข้ามเดือนไปแล้วอาจจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้นะฉะนั้น Ranger เดือนนี้ก็ประมาณนี้ส่วนเกียร์นะครับแน่นอน รองเท้ามืดนะจะเรียกเอ้ยเพิ่ม rate คู่เทพมาแล้วจะเรียกว่าคู่เทพดีไหมเนี่ย แล้วเทนกากับเคียวกานะเพิ่ม rate เกียร์โอเคตู้ซ้อนมาเรียบร้อยครับรองเท้ามืดอย่างที่บอกมีไว้ก่อนเดี๋ยวบอสมืดเนี่ยสมมติเราไม่มีเนี่ยเราค่อยไปเปิดหากันในอนาคตซึ่งเดี๋ยวธันวามกราเนี่ยมาอีกแน่ๆนะครับก็เปิดเอาไว้ก่อนนะครับใครที่ ruby หมดตัวกาชาหมดอยากได้ Ranger Gear Pack นะครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้เลยนะครับ ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30%นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับ เติมถูกเกม Ranger ครับ มีแค่ iOS ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยครับ ถ้าเกี่ยวกับ Ruby ปุ๊บนะ ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากด Ruby ครับ เกมนี้ Ruby แยกระบบนะเน้นย้ำอีกครั้งครับ เติมจากระบบไหนนะต้องรับ Ruby จากระบบนั้นครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100%ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยครับใครอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วผมแนะนำร้าน ACK ครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปครับ ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%ใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ ไอดีหลักของผมเนี่ยเกียร์เดี๋ยวผมจะรอรับ ruby ฟรีจาก PVP สักหน่อยนะเหลือ2สัปดาห์ครับวันพรุ่งนี้เสาร์19และเสาร์หน้าเสาร์26โอ้แต่ผมไม่รู้ว่าเพิ่ม rate รองเท้าเนี่ยมันจะมาช่วงนั้นไหมแต่เดี๋ยวปิดลีกก่อนขอรับสัก200 ruby แล้วเดี๋ยวเติมเพิ่มนะ แล้วเดี๋ยวคงจะเปิดเลยเพราะผมไม่รู้ว่าเพิ่ม rate รองเท้าบอสเนี่ย อาจจะมาอีกรอบนึงรองเท้าบอสน่าจะมาอีกรอบนึงแต่ว่า อาจจะต้องจัดและผมขาดอีกแค่4ครั้งก็คือ800 ruby ไอดีหลักเดี๋ยวคงจะต้องได้เปิด การันตีแน่ๆนะส่วน Ranger ครับขอเปิดไว้ก่อนนี่เพิ่ม rate คู่เทพ กับคู่เกียร์นะครับ เคียวกะมีแล้วไม่ต้องเสนอหน้ามาแล้วมีเยอะไม่รู้จะไปใช้ทำอะไรนะ ผมเปิดได้เคียวกะ2ตัวนะเขาทำมาชุดหนึ่ง Hyper Max ครับอีกตัวหนึ่งก็เก็บไว้กบไม่มีละไม่งั้นก็คงจะปั้นมาทดสอบเอามาลดต้านเล่นๆนะ ซึ่งมันใช้ได้ดีจริงๆนะครับลดต้านคือเห็นผล ชัดเจนครับคือตัวที่มันแบบมีลดลบลดต้านน่ะมันอาจจะไม่ได้ใช้ดีทุกตัวนะแต่ถ้าเป็นหอคอยเนี่ยมันใช้ได้หมดจริงๆนะครับแต่ปัญหาคือ เกียร์แต่เราทดสอบดูแล้วว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นตัวชนะธาตุเนี่ยไปเล่น NPC นะครับเล่น PVE นะครับเจอกับ NPC อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างใช้ได้ง่ายเรียกได้ว่าพวกตัวลดหลบลดต้านเนี่ยขุดตัวนอกกระแสไปเล่นได้เลยนะครับก็อย่างที่บอกไปดูช่อง Big Google แล้วกันนะเขาก็ทำให้ดูนะครับว่าจัด Ranger ตัวไหนก็ได้เพราะว่าบางคนอาจจะติดหอคอยแบบตั้งแต่60 70 80นะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับอันนี้ขอย้อนเปิดสักนิดนึงนะด้วยความที่ว่าเดือนหน้าก็รอบปกติแต่ Ranger ยังไม่ได้ฟันธงนะว่าจะเป็นธีมฮาโลวีนไหมเพราะบางปีมันก็ไม่ได้เป็นธีมฮาโลวีนนะบางปีก็เป็นธีมฮาโลวีน ซึ่งถ้าเกิดเป็นธีมฮาโลวีนมันก็ต้องค่อนข้างทำออกมาเก่งนะนะครับแล้วก็แสงมืดใหม่1ตัวครับช่วงปลายปีละนะก็ต้องดูว่าจะทำมาเก่งแค่ไหนแต่บอกเลยว่าไม่มีทางทำมาทับทางบอสมืดแน่ๆแล้วก็ไม่มีทางทำมาเพื่อดับรัศมีบอสมืดแน่ๆบอสมืดเป็นตัววางนะผมบอกกันเลยนะบอสมืดเนี่ยเป็นตัววางในอนาคตนะว่าจะเป็นตัวที่เก่งในระยะยาวเราบอกตั้งแต่ตอนที่มันออกมาแล้วว่า ใครเปิดตามล่าแล้วได้ก็โชคดีสบายใจไปนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่หาอัปเกรดธาตุให้บอสมืดแค่นั้นเองนะครับใครอยากได้นิยมความโหดนะ ก็ไป จัดกันได้ครับรองเท้ามืดขอเปิดอีกสัก2รอบพอไม่ได้จบแล้วผมไม่เปิดละ Ranger คืออยากได้เทนกะมาเก็บไว้ก่อนครับอย่างที่บอกนะโหมดต่างๆในเกมมันเยอะนะ พวกโหมดที่มันใช้20ตัวอย่างนี้นะครับ ก็เลยต้องมีเอาไว้ก่อน ส่วนเกียร์เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนรอจบลีกก่อน <laughs> เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวจัดนะไอดีหลักครับเปิดกันอีก800 ruby การันตี 3,000 เอาอีกแล้วครับการันตี2รอบติดเลยไอดีหลักอ่ะไม่ได้แล้วครับ เปิดกันต่อ ID 2นะครับ ID 2ก็เกียร์เดี๋ยวก็ต้องเปิดนะนะโหเกียร์ชิ้นนี้ <laughs> ยังมาอยู่ที่ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวเปิดเอาเทนกาก่อนID นี้ต้องการเทนกานะเคียวกาผมอาจจะเฉยๆนะครับด้วยความที่ว่า ID นี้เนี่ยผมมีเจสสิก้าบัตเต็ต2ร่างเลย อนาคตเดี๋ยวเปิดได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวมันคงจะ9 max สักรอบหนึ่งนะครับแต่เราก็ไม่รู้นะแต่บอกไปแล้วครับว่า คือไม่ได้มีการแจ้งไม่ได้มีการอะไรเหมือนผู้พัฒนาก็น่าจะรู้ครับว่ามันเป็นตัวที่ตั้งใจติดบั๊กมาให้ ติดลดลบลดต้านเยอะมากเป็นพิเศษคือมันจะต้องมี Ranger พวกตัวแอบแฝงแบบเนี้ยนะอาจจะเป็นตัว Ranger ปกตินะครับ collabo นะครับหรือว่าแสงมืดที่มันแบบค่อนข้างจะดูผิดธรรมชาตินะครับไม่เหมือนตัวทั่วๆไปนะคืออย่างที่เรารู้นะครับว่า Ranger skill เหมือนกันมันเก่งไม่เท่ากันเกมนี้คือมันไม่เท่ากัน มาเคียวกะจะดีใจดีไหมอยากได้ เทนกะเว้ย <laughs> อยากได้เทนกะเว้ยพี่อ่ะขอเปิดอีกสัก3รอบอยากได้เทนกะเคียวกะผมเฉยๆแล้วนะครับ คือไอดีนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะมีโชคกับตัวธาตุไฟมากๆในอดีตคือแบบตัวธาตุไฟมีเต็มไปหมดเลยนะ จอมมารมีริมนะครับโอ้ตัวเก่าๆนะมีแบบธาตุไฟทางนั้นเลยไอดีนี้น้ำนี่คือก็มีเนี่ยน้ำก็มีนะมี ริมูรุเป็นริมูรุตัวใหม่ริมูรุตัวใหม่ตัวเก่าเลยนะไอดีนี้ผมเปิดได้ริมูรุทั้ง2รอบเลยนะครับ ขออีกสักทีแต่มันก็ออกอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้ออกตัวที่ต้องการนะดิปัญหานะครับ รอบนี้ไอดีใหม่ผมเน้นให้ได้เทนกะเอาไว้ก่อนเพราะว่าอยากให้ได้ตัว damage นะ damage หนักข้ามลึกครับโอ้โหแล้วก็เกียร์10 ปีครึ่งไงคือประเด็นคือ10 ปีครึ่งเนี่ยเราเล่นกันละเดือนที่แล้วนะเราก็จะมีเกียร์ที่มันสามารถเลือกอัปเกรดธาตุได้เราก็ใช้ความหนักหน่วงจากเกียร์ได้นะครับแล้วก็ Ranger ที่ตีหนักเดิมอยู่แล้วนะครับ ID 3นะครับ รอปิดลีกก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดนะ160ไม่ค่อยอยากจะเปิดอะไรอาจจะเปิดนิดนึงก็ได้นะเดี๋ยวก่อนนะถ้า ID นี้ไปจบ ถ้าตั้งใจเล่นก็เพชร1นะครับเพชร1 160 160 220อ่ะไม่เปิด320ดีกว่า320เราเปิดอีก200อ่ะมาเปิดมานะครับอ่ะเปิดเกียร์ก่อนเลยลองเปิดแบบ40นี่แหละ320โอ้ยเราเปิดได้3รอบเลยอ่ะมา จัดไป <laughs> อันนี้คือแบบว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะ40ก็ลองเปิดบางทีเขาก็เปิดได้กันนะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะโอ้โห2ค่าครับแซ่ง่อยเง่านะครับ โอ้ถ้าเกิดผมเปิด สมมุติว่าเปิดหมดเหรอ ไม่ได้ต้องเก็บกลางไว้ก่อนเราต้อง200เราต้องเอาให้มี200อ่ะรอบเดียวพอ โอ้โหกุญแจ5ดาว ง่อยมากเลยถ้าเปิดอีกรอบนึงเหรอเหลือ160ได้โอเคป่ะ อีกรอบนึง <laughs> นะครับเพราะว่าเอาให้จบเพชรหนึ่งไอ้นี้จบเพชรหนึ่งสบายๆนะ ปัญหาคือ คะแนนเฟ้อนะครับ แต่เพชร2กับเพชร1มันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะโอเคนะ โอ้โหอะไรเนี่ย ไม้กระทา ไม้กายสิทธิ์โอ้ง่อยครับ เปิด Ranger กันสักนิดนึง เพราะว่าตั๋วจากด่านวิ่งผมยังไม่ได้กดรับนะเพราะว่าเดี๋ยวกดรับมาตัวเอาบะมันล้นคลังนะครับ เปิดหา Ranger ครับยังไม่ได้ ID นี้ผมเปิดได้ตัว ผมเปิดได้ชูชูหรืออ๋อผมเปิดได้อีกตัวหนึ่งอันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับตัวรองอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถือปืนนะ ก็ไม่ค่อยได้เป็นตัว เก่งเท่าไหร่ครับอยากได้เคียวกะก็อยากได้ครับ อ๋อผมเปิดได้ตัวฮิมาริ อีกสัก2ที ผมเปิดได้ฮิมาริแล้วนะครับแต่ไม่ได้ปั้นนะเอาทางบ้านเขาชอบเขาปั้นแล้วก็ส่งมาให้รีวิวนะครับการใช้งานก็ตีหนักตีหนักมากจริงแต่ว่าอื่นๆคือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคือในเกมนี้ต้องบอกแบบนี้ว่า Ranger ที่แบบว่าเกมใส่ status สูงๆนะแล้วตีหนักอย่างเดียวไม่ทะลุไม่มีอะไรพิเศษมันก็ใช้ยากนะใช้ยากนะครับมันก็จะไปใช้ประโยชน์ได้ในพวกแบบ ตีจุติอย่างนี้ครับตีหอคอยอย่างเงี้ยโอเคพอจะได้อยู่นะแต่ว่าเอามา PVP นี่ คือส่วนใหญ่อะเราอะเป้าหมายต้องการจะปั้นทีมเพื่อเล่น PVP กันนะเพราะว่าเราต้องการที่จะได้Ruby ฟรีเล่นดันลีกสูงๆนะครับซึ่งเมื่อวานทำหลักสูตรแล้วนะหลักสูตรบินก็ลองไปดูกันได้ครับเพื่อที่จะเอา ruby ฟรีน่ะมาเปิดต่อยอดเดี๋ยวพวกนี้ ID ผมสายฟรีทั้งนั้นนะแต่ว่าก็เล่นค่อนข้างจะนานนะครับID 3ไม่ได้ครับ มาเปิดกันต่อ ID 4นะครับ ID สุดท้ายได้เปิดเกียร์ครับ นี่มาเกียร์ชิ้นนี้นะอัปเกรดธาตุเอาให้มันระเบิดไปเลยครับคือ ID นี้นะครับเป็นสายการบินก็จริงนะแต่ว่าก็พยายามปั้นภาคพื้นน่ะให้มันแบบให้เหมือน ID 6อ่ะ ID 6เอาจริงๆพื้นจะแข็งกว่า ID นี้นะครับซึ่ง ID นี้ก็ เมื่อวานทำให้ดูแล้วนะสายการบินครับกับเฮือกสุดท้ายมีเฮือกสุดท้ายอยู่3ตัว แต่ว่า เฮ้ยเปิดดีกว่ามานะครับ Ranger เปิดเกียร์ก่อนอยากได้เกียร์ต้องเปิดเกียร์ก่อนครับ เกียร์คือมันต้องมีอ่ะของมันต้องมีนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับเราไม่สามารถรู้ได้ข้อมูลนี้นะครับทีมงานทุกประเทศก็ไม่รู้นะครับผู้พัฒนารู้อย่างเดียวนะครับว่าในส่วนของเกียร์ collabo เนี่ยทำไมถึงทำมาเป็นแสงทำไมถึงทำมาเป็นมืดแล้วจะทำทุกรอบไหมไม่มีใครรู้ครับอาจจะแบบนานๆโผล่มาทีอยากได้ตังค์ทีก็โผล่มาทีหรือว่าคุยกันเป็นพิเศษอันนี้ผมไม่สามารถรู้ได้นะว่าแบบเฮ้ยทำไมอันนี้ต้องมาอยู่ในรอบนี้ทำไมไอ้ค่าแฝงนี้ต้องมาอยู่ในรอบนี้ทำไมไอ้พิเศษแบบนี้ต้องมาอยู่ในรอบนี้ไอ้พวกนี้เขาไม่เคยบอกเลยนะคือเขาไม่บอกเชิงลึกเลยว่าเขาไปคุยกันยังไงคือมันแบบต้องเป็นวงในสุดๆอ่ะเพราะว่าแบบบางทีเราก็แบบงงเนอะว่าแบบเฮ้ยทำไม collabo ที่หน้า collabo อ่ะมันแบบน่าจะขายได้แบบจริงจังอ่ะเอาให้แบบโหดไปเลยอย่างเงี้ยยังไงคนก็เปิดกระจุยกระจายแบบนั้นแต่ปรากฏว่าหลายๆรอบมันไม่ได้เก่งอย่างที่คิดนะหรือแบบเก่งก็เก่งประมาณนึงไม่ได้สุดแต่ไอ้รอบที่มันแปลกๆงี้นะคือกลายเป็นว่าแบบโอ้เกมก็ทำมาโหดโอเวอร์เกินนะซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่แบบ ก็แปลกใจอยู่ว่าแบบเออทำไมทำแบบนั้นวะอย่างรอบนี้อย่างเงี้ยตุลาอย่างเงี้ยตุลา collabo มักจะเป็นรอบที่มีตัวเก่งเยอะนะครับซึ่งรอบนี้เอาจริงก็ ไม่ได้เก่งมากมายอาจใช้คำนี้เรียกได้ว่าเก่งใช้ได้ไม่ได้เก่งมากมายโดยปกติ collabo ที่เราคาดหวังอ่ะอย่างน้อยๆมันต้องเก่งมากมายหรือแบบเป็นตัวเทพเลยระดับแบบ Triple S อะไรประมาณนี้ซึ่งรอบนี้มันก็ยังไม่ใช่นะแล้วก็มาขายเกียร์ด้วยนะ นะครับอย่างโตเกียวรีเวนเจอร์ที่มารอบ2ล่าสุดน่ะ ก็เหมือนกันเรนเจอร์ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าเก่งมากมายครับแค่มันแบบเก่งในระดับที่หยิบจับมาใช้ได้นะแล้วก็ไปขายเกียร์ครับโอ้เหมือนกันเลยแต่ว่าเกียร์แสงมันเป็นเกียร์อาวุธเนอะมันก็เลยยังไม่เทียบเท่ากับ ป้องกันกับตกแต่งครับเพราะว่าสุดๆเลยก็คือมันเลือกอัปเกรดธาตุได้เราไม่นับเกียร์วิ่งปืนฟองสบู่นะเราก็ไม่รู้ว่าค่าเกียร์แบบนั้นน่ะจะโผล่มาอีกเมื่อไหร่อันนั้นก็เหมือนกันเราก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเฮ้ยทำไมปืนฟองสบู่ที่เป็นเกียร์วิ่งถึงทะลึ่งนะให้มันมี option แบบเลือกลดแร่ได้นะ อัปเกรดธาตุแม่นยำธาตุซึ่งปกติมันจะอยู่ในป้องกันกับตกแต่งไอ้พวกนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้เลยผู้พัฒนาเขาก็ไม่เคยบอกว่าทำไมมาถึงไปทำแบบนี้ <laughs> ในรอบแบบนั้นนะอันนี้ไม่เข้าใจจริง คือมันไม่มีแบบไม่มีหลักการอะไรเลยอ่ะ แบบนี้เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยอนาคตมันจะมีอะไรแปลกๆออกมาอีกไหมซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วครับเกม LINE Rangers อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดกับเกม LINE Rangers นะอย่างที่ผมบอกว่าที่เคยบอกว่า collabo จะไม่มีแสงมืดเพราะว่ามันเป็นแผนที่เขาเคยบอกว่ามันจะไม่มีนะเพราะว่าถ้าเกิดมีเนี่ยเราจะปั้นงานยากเราจะยอมรับกันได้เหรอหลายคนแบบว่าพี่ collabo รอบเนี้ยนะครับตัวละครน่ะมันใช้พลังเป็นแสงของตัวก็แบบดูเป็น dark เป็นมืดเงี้ยมันควรจะต้องมีธาตุแสงธาตุมืดบ้างปรากฏว่าออกมาของจริงจะยอมรับกันได้ไหมที่การจะปั้น max เราต้องใช้กบม่วง20ตัว นะโดยปกติเราใช้กบ ultra ปั้นกันเนี่ยมันไม่ยากนะครับมันเป็นกบที่หาได้ง่าย มีแจกมีหาได้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่กบม่วงคือมันไม่ได้จริงๆอ่ะ นะอันนี้ผู้เล่นจะยอมรับได้ไหมแต่อนาคตก็อย่างที่บอกไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ ด้วยความที่ว่า วิ่งนะครับข้อมูลเข้ามาอยู่ในเกมประมาณสัก3 ปีนะผมเคยทำให้ดูแล้วข้อมูลทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะว่ามันมี background ที่เป็นของแสงกับมืดก็คือเป็นสีทองกับสีม่วงนะครับว่า มันมีโอกาสจะมาอยู่ในด่านวิ่งได้ซึ่งถ้าเกิดมันมาอยู่ในด่านวิ่งอะไรจะเกิดขึ้น Ranger ตู้ชนะธาตุมันก็จะต้องเป็นแสงมืดเหมือนอย่างตู้นี้ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ ธาตุไฟนะครับธาตุไฟก็คือเอาไว้ชนะธาตุด่านวิ่งในรอบถัดไปก็คือธาตุไม้ถ้าอนาคตนะเกมทำวิ่งเป็นแสงมืดนะครับมันก็จะมีตู้เข้ามาแต่ตอนนี้คือเขาคงพิจารณาอยู่แหละว่า มันจะ เหมาะที่จะไปลงช่วงไหนเราก็ไม่รู้ซีซั่น11 จะเห็นไหมก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งฉะนั้นนะอย่างที่บอกเล่นเกม Ranger นะถ้าอยากเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องซีเรียสมากพร้อมเติมก็เติมนะครับมีทุนก็เติมไม่พร้อมก็เล่นเป็นสายฟรีมันก็รอดได้นะแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆเราผิดหวังวันนี้เราก็ไปคาดหวังในอนาคตได้อย่างเงี้ยเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรผมก็ยังบินต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็เก็บใหม่ ruby ตกกระชานะก็รอเก็บฟรีๆแล้วก็ไปรอลุ้นกันนะครับถ้าเกิดใครมีทุนอยู่โอ้ยอันนี้สบายๆเลยนะครับอยากได้ Ranger Gear Pack นะก็ไปเติมกันได้ครับที่ร้านนี้นะ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30%นะทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS นะครับถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวปุ๊บก็ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากด Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้นั้นเกมที่ปลอดภัยถูกรวดเร็วผมแนะนำร้าน ACK นะแต่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ ขอให้โชคดีนะให้ได้เจอได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับเพิ่ม rate คู่เทพกับเกียร์รองเท้าบอสคือมันเหลือเวลาประมาณสัก สัปดาห์กว่าๆนะครับก็ยังไม่แน่นะอาจจะมาได้อีกสักหนึ่งรอบก็ได้รอติดตามดูแล้วกันนะแต่ว่าเปิดพร้อมในรอบนี้จะดีกว่าเพราะว่ามันเพิ่ม rate มาแล้วนะคู่เทพกับเกียร์รองเท้าบอสขอให้โชคดีได้ตามที่ต้องการครับเอานี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ